ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันพุธที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเรียนขออนุญาตนะครับ กับเรียนขออนุญาตมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ หรือเป็นการระลึกนึกถึงนะครับ บุคคล ที่มีบทบาท นะครับ รวมถึงหน้าที่ ที่มาไขว้รวมไว้กับ หลวงปู่บุดดา ปญฺญาธโรนะครับ หรือ ในพระราชทินานามพระราชาคณะชั้นราช พระราชมงคลวชิราธร นะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองสระแก้วนะครับ พระผู้ทรงรัตตัญญูนะครับ ผู้รู้ราตรีนานนะครับ ซึ่งได้ล่วงลับ ดับธาตุขันธ์สังขารเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าในวาระครั้งนี้นะครับ เราจะมาแสดงความไว้อาลัยให้แก่นะครับ พี่เดือนนะครับ นะครับ พี่เดือนหรืออาจารย์ศรีหนุ่ม นะครับ หรือชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ที่ผมมักจะเรียกติดปากว่าบัณฑิต สมศรีขอดทองนะครับ ผมเคยได้ทำเรื่องรับลวงพรางไปแล้วในสองครั้งนะครับ สองครั้ง นะครับ ได้ฝากผลงานไว้ให้เป็นที่ระลึกนึกถึงก็ต้องแสดงความอาลัยนะครับ เพราะบัดนี้ท่านได้จากพวกเราไปแล้วนะครับ จากไปอย่างสงบ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกกล่าวไว้ว่าเราลุ้นนะครับ ว่าท่านจะป่วยนะครับ ป่วยนะฮะ เป็น โรค นะครับ เป็นโรคไขมันฟอกตับหรือ ที่เราหวั่นๆเกรงๆกันเอาไว้นะฮะ ก็คือมะเร็งนะครับ ก็กว่าจะตรวจพบได้อะไรได้ก็ถือว่าเป็นระยะสุดท้ายไปแล้วนะครับ จะทำการรักษาอะไรก็ไม่ทันแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับ วันนี้เราจึงมาทำช็อตไว้อะไรนะครับ ช็อตไว้อะไรให้กับ พี่เดือนนะครับ ลูกศิษย์ผู้ที่ใกล้ชิด นะครับ ใกล้ชิดถึงขนาดติด อาสนะนะครับ ติดอาสนะสงฆ์ที่นั่งที่นอน นะครับ ของหลวงปู่ บุดดา ปญฺญาธโร ต้องถือว่านี่ลูกศิษย์ก้นกุฏิจริงๆ ลูกศิษย์โดยแท้จริงนะครับ ถือว่าได้อยู่รับใช้ นะครับ ตั้งแต่หลวงปู่บุดดา ปญฺญาธโรเนี่ยมีสมณสมณศักดิ์สารูป นะครับ เป็นเพียงแต่หลวงตาแก่ๆเคี้ยวหมากไปวันๆนะครับ ให้เจริญจิตเจริญใจนะครับ ให้ได้ต้อนรับขับสู้ ผู้ที่มากราบนมัสการนะครับ ต้อง ต้องแสดงความอาลัยไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ไล่เรียงเคียงเรื่องราวของพี่เดือนกันเอาไว้นะครับ คุยกับพี่วิเชียรดีเสงี่ยมนะครับ ขออนุญาตที่ต้องเอ่ยชื่อนะว่า พี่ช่วยดูเรื่องรายละเอียดให้ผมนิดนึงนะครับเออหลายวันแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้กินกลางกับพี่วิเชียรดีเสงี่ยมเลย นะครับ พอมาทราบอีกทีหนึ่งนะฮะก็ บอกว่าพี่เดือนเผาไปเรียบร้อยแล้วเอ้าผมก็เลยตกใจนะครับ ก็จดจดจ้องจ้องนะฮะก็เลยไปเจาะเวลาหาอดีตนะครับ ไปเจาะเอาไฟล์รูปนะครับ ไฟล์รูปที่ผมเก็บงานเอาไว้นะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นไฟล์รูปเมื่อ นะครับ งานประกอบพิธีนะครับ ยกเสาเอกเสาโท นะครับ หรือเรียกว่าการเทเทหล่อ นะครับ เทซีเมนต์หล่อเสาเอกเสาโทโบสถ์ นะครับ พระอุโบสถหลังแรกของวัดป่าใต้พัฒนารามเมื่อนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็พี่เดือนก็เป็น คล้ายๆทำหน้าที่นะครับ เป็น ผู้นำผู้นำในการ อาราธนาศีลอาราธนาธรรมนะครับ แล้วก็ให้พระภิกษุสงฆ์ให้ศีลแล้วก็เจริญพระสูตรพระปริตรนะครับ วันนี้เราก็เลยมาแสดงความอาลัยนะฮะ ก็อาจจะติด รูปของท่านที่ผู้มาร่วมงานด้วยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ อ่ารูปรูปนี้ก็น่าจะคุ้นเคยนะฮะเพราะท่านทำหน้าที่บัณฑิต นะครับ หรือพราหมณ์หรือผู้ประกาศองค์การเทพองค์การ พรหมนะครับ ในการ จัดงาน พุทธาภิเษกนะครับ พุทธาภิเษกเหรียญปั๊มรูปเหมือน นะครับ เหรียญเสมานะครับ เสมาสมปรารถนาหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นเหรียญเสมาสมปรารถนาหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสร้างโดยทีมงานเจริญพรนะครับ เหตุการณ์นี้ก็บันทึกกันเอาไว้ณวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ถือเป็นงานประวัติศาสตร์ ถือเป็นงานครั้งแรกนะครับ ที่ จัดขึ้น นะครับ ที่วัดป่าใต้พัฒนาราม จัดขึ้นใน ระยะเวลานั้นเนี่ย พระอุโบสถยังไม่เสร็จ ยังมีแค่ผนัง ยังไม่มีหลังคานะครับ แต่มีโครงหลังคาแล้ว นะครับ ก็ต้องเอาผ้าไวนิลนะครับ เอาผ้าไวนิลมากันแดดกันฝนกันในเวลานั้นนะครับ ก็ได้พี่เดือนนะฮะ ก็เราก็คล้ายๆไป ขอร้องแกบังคับนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ ก็ถือว่า เราก็เชิญนะครับ เชิญพี่เดือนมานะครับ ดังนั้นส่วนหนึ่งเรื่องราวประวัติความเป็นมาของพี่เดือนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าท่านอยู่อย่างสมถะ นะครับ อยู่อย่างสมถะไม่ โอ้อวดคุณธรรมวิเศษที่มีอยู่ในตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็น นะครับ เป็นฆราวาสคณาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะที่มี ความรู้ความสามารถในการขีด นะครับ เรียกสูตรลงพระอักขระขีดลากเส้นสายลายยันนะครับในพระอักขระขอมถ้าบอกไปเลยทุกท่านจะไม่ไม่เชื่อผมนะ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นนะครับศิษย์ผู้น้องของเนนเอด้วย นะครับอยู่มาในสำนักเดียวกันแต่เรียนกันมาคนละศาสตร์สายวิชา นะครับต้องบอกงี้ต้องทำความเข้าใจในสำสำนักหนึ่งก็จะมีศาสตร์สายวิชาให้ แยกเรียนกันเฉพาะทางเฉพาะด้านนะครับคุณอยากจะได้แบบไหนเสน่ห์เล่ห์กลยาแฝดมนต์ดำไสยศาสตร์ไสยเวทก็มีแขนงหนึ่งให้คุณเรียนนะครับคุณจะเรียนศาสตร์สายพระพุทธคุณที่เป็นสาย ขาวคุณก็ไปเรียนสายขาวได้เลยนะฮะหรือคุณจะเอาควบรวมไว้เป็นสายเทาๆนะครับก็จะไม่เป็นพระพุทธคุณโดยตรงแล้วก็ไม่เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทโดยตรงนะครับแต่เป็นการค่อมรวมเอาไว้นะครับ อ่าขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ อ้าวติดท่านใดลงมาในงานก็ต้องนะครับก็ต้อง เรียนขออนุญาตด้วยนะครับ เหตุการณ์วันนี้เหตุการณ์วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของการจัดสร้างวัตถุมงคลวัดป่าใต้เพราะเนี่ยในครั้งนี้นะครับ ก็ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นงานเททองนะครับเททองหล่อหลอม พระกิ่ง พระชัยนะครับพระกิ่งพระชัยวัดนะครับรุ่นเสาห้า นะเสาห้ามหาเศรษฐีปัญญาทโลนะครับถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นแรกเป็นพระกิ่งในประวัติศาสตร์ของวัดป่าใต้พัฒนารามหรือจัดสร้างในนามของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับในวันนั้นก็ พี่เดือนก็มาเป็น พราหมณ์นะครับหรือเป็นบัณฑิตผู้ประกาศองค์การให้นะครับก็จะได้เห็นว่าเราทำพิธีการแจ้งนะครับ หน้าศาลาการเรียนหลัง หลังปัจจุบันหรือหลังเก่าเนี่ยแหละนะฮะหลังเก่าของวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ ก็จะเห็นทีมงานเจริญพรนะฮะก็คุณโก้ขุนแผน นะครับ แล้วก็ พี่แป๊ะนะ นะครับ ไม่ได้เจอเจอเลยก็เดี๋ยวลืมชื่อกันนะครับก็ให้ได้เห็นนะครับตรงนี้ผมเจาะเหตุการณ์ให้ดูนะครับ ให้ระลึกนึกถึงนะครับผู้ที่ทำคุณงามความดีเอาไว้ทำคุณประโยชน์เอาไว้ ผู้ที่ทรงคุณค่ากับวัดป่าใต้พัฒนารามให้ได้กล่าวให้ได้ระลึกนึกถึงกันนะครับขออนุญาตเป็นภาพ อ่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งในพิธีนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ ที่แปดเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็เป็นงาน พุทธภิเษกนะครับ เป็นวาระที่สองนะครับของพระกิ่งพระชัยวัฒน์ นะครับ รุ่น สองห้ามหาเศรษฐีปัญญาทโล นะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่เดือนเขาก็เป็นบัณฑิตในการประกาศพิธีประกาศองค์การให้นะครับก็ ไปก้มกราบขออนุญาตขอขมาลาโทษกับหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับก็ถือว่าเป็นภาพ ที่จะไม่มีปรากฏให้เห็นแล้วนี่ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับผมก็ไม่เคยได้นำลงโชว์ที่ไหนมาก่อนก็กราบเรียนขออนุญาตนะครับให้ได้เห็นกันนะครับเราเจาะเวลา หาอดีตนะครับ ขออนุญาตเป็นภาพครับ อ่าอันนี้ถือว่าเดี๋ยวผมยังต้องตัดออกมาเป็นช็อตหนึ่ง นะครับถือว่าเราจะต้องตัดออกมาเป็นช็อตหนึ่งให้ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ นะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเป็นการประกอบพิธีนะครับเห็นมีเสือไหมตัวนี้อ่ามีมีเสือเป็นการประกอบพิธีการจัดสร้างตะกรุดหนังเสือนะครับตะกรุดหนังเสือ นะครับ ในนามของหลวงปู่บุดดาปัญญาทโรนะครับตะกรุดเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายความ ในเรื่องลับลวงพรางนะครับ นะครับก็ถือว่าวันนี้เราเกริ่นเป็นการเกริ่นนำให้ว่าเราทำตะกรุดเนี่ยนะฮะเราทำให้แบบมี นัยยะความหมายนัยยะความสำคัญและก็มีการบันทึกลงในประวัติศาสตร์นะครับ อ่าผมถือว่า เราสามารถบอกกล่าวเล่าถึงหรือเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะฮะในการจัดสร้างในครั้งนั้นได้นะครับเพราะวันนั้นเนี่ยเราทำพิธี สร้างตะกรุดอย่างเดียวไม่พอเรายังมีกฎปั๊ม นะครับพระพิมพ์พระคุณแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ เพื่อใช้ รับแขกหรือใช้แจกหรือใช้ให้ทำบุญกัน นะครับไม่มีการว่าวัดจนคนรวยนะครับถือว่าเราได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อหาปัจจัยนะครับสมทบทุนในการสร้างพระอุโบสถของวัดป่าใต้พัฒนาราม นะครับในครั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็คงมีเรื่องมาคุยกันยาวๆนะเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลเนี่ยฮะที่ ทีมงานเจริญพรหรือทีมงานสายบุญในเวลานั้นเนี่ยได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้นะครับ ถึงบอกว่าเราต้องหยิบไปหยิบยกในเรื่องลับลวงพราง นะครับให้ได้ระลึกนึกถึงกันนะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในวาระสำคัญ นะครับน่าจะเป็นวันถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่สิบสองสิงหาคมพุทธศักราชสองพัน หกสิบนะฮะในครั้งนี้เป็นการจัดสร้างเหรียญปั๊ม รูปไข่นะครับ หน้าเหมือน รูปเหมือนครึ่งองค์นะฮะรูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์นะฮะและและต้องบอกอย่างนี้นะฮะ นั่งเหรียญ เหรียญปั๊มรูปไข่ นั่งสมาธิเต็มองค์รุ่นเจริญพร นะครับถือว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่สร้างกระแสความศรัทธานิยมให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางนะครับ ก็ทำให้หลายๆท่านเนี่ยนะฮะ นะครับ รวยต้องบอกอย่างนี้ นะครับรวยนี่ไม่ใช่ทีมงานนะ นะครับเป็นศูนย์จองเนี่ยนะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ขายหมดจบลง นะครับแล้วก็เป็นการจัดสร้างน่าจะเต็มจำนวนด้วยนะครับน่าจะเต็มจำนวนด้วยนะฮะแล้วในปัจจุบันเนี้ยนะครับเหรียญ ปั๊มรูปไข่นะครับรุ่นเจริญพรเนี่ยนะฮะ ไม่ค่อยได้เห็นพบจะเจอกันแล้วนะครับเราก็อาจจะมีบางรุ่น นะครับเราอาจจะหยิบขึ้นมาเป็นเรื่องลับลวงพรางก็ได้เดี๋ยวผมต้องดู ต้องดูข้อมูลที่อยู่ในมือนะครับเดี๋ยวจะเราจะมาลื้อ นะครับลื้อฟื้นนะครับลื้อสอยหาตะเข็บกันนะครับเราอาจจะนำมากล่าวนะครับวันนั้นก็พี่เดือนก็อยู่ร่วมในพิธีนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพครับ อ่าเป็นอีกภาพหนึ่งนะครับแต่ภาพนี้นะครับภาพนี้นะครับไม่ใช่ หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะ นะครับ แต่เป็นหลวงปู่ทวดปุสาวโรนะครับหลวงพี่ของหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะฮะที่เขาบอกกันว่ามีอดีตชาติร่วมกันนะครับในการที่มาก่อร่างสร้าง ศาสนสถานนะครับกันตั้งแต่ เมืองระยองเมืองจันทบุรีนะครับ มาถึง ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับเขาว่าท่านระลึกนึกถึงกันระลึกถึงชาติกันได้นะฮะอย่างที่หลายๆท่านก็น่าจะทราบเรื่องราวไปแล้วนะฮะ ก็อีกองค์หนึ่งก็ไปตกอยู่ไกล นะครับไปตกอยู่ที่ลพบุรีองค์หนึ่งยังตกอยู่ที่ประจันตคามแล้วก็ได้มาพบเห็นเจอเจอกันแล้วจดจำกันได้นะครับ ในส่วนของหลวงปู่ทวนปุสาวโรนี่ก็มีเรื่องราวพิสดารที่ผมเคยบันทึกเอาไว้นะครับเรื่องการระลึกนึกชาติของท่านของท่านได้ตั้งแต่ท่านเป็นเด็กและตั้งแต่ก่อนมาเกิดเลย นะครับบางท่านไม่เข้าใจนะฮะว่ามันเป็นจริงไหมในพระพุทธศาสนานะครับอันนี้อ่ะผมก็ให้เห็นนะฮะวันนั้นหลวงปู่ทวดลงมาเป็นประธานให้นะครับเหตุการณ์นี้ผมบันทึกไว้นะครับ นะครับวันเสาร์ วันเสาร์หรืออ้าววันอาทิตย์ต้องบอกอย่างนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่จำนวนวันวันไว้น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมนะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบครับ นะฮะ ในวันนั้นน่าน่าจะเป็นการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลเรียกกันว่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับโอ้ต้องอนุญาตเจ้าของ เจ้าของต้นเรื่องด้วยนะฮะผมไม่ได้ขออนุญาตเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเรื่องผมเป็นละเมิดลิขสิทธิ์เขา นะครับเพราะว่าถือว่าจริงๆเนี่ย ในงานวันนี้ก็มีเรื่องโอ้เรื่องเล่าเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะมากมายเลย นะครับแม้กระทั่งว่า ผมจวก จวกกับคนบางคนอย่างเงี้ยในเรื่องการจัด ผลไม้มงคลนะฮะส้มสุกลูกไม้มงคลเนี่ยนะฮะผมถามว่าเอาเป็นไปได้ยังไงคุณจัดงานอย่างนี้จัดของอย่างนี้นะฮะเราปกติเราจะนิยมจัดผลไม้เก้าอย่างเขาจัดมาหกอย่าง นะฮะเจ้าภาพเนี่ยนะเขาให้ไปสี่พัน นะครับสี่พันเนี่ยเอาผมเอาพูดง่ายๆเลยคำนวณเอาง่ายๆเลยนะ ผลไม้อย่างละสามร้อยเนี่ยนะฮะ เก้าอย่างก็แค่สองพันเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ขนมนมเนยนะครับยังไงก็พอยังไงก็เหลือสี่พัน นะครับเขาจัดมาบอกว่าสามพันหก สามพันหกเนี่ยได้ของมานิดเดียวของมากระหย่อยเดียว นะครับแล้วผลไม้ก็ได้มาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับแต่บอกว่า สามพันหกแล้วก็มีขนมนมเนยพวกเอ่อ ฝอยทองทองหยอดทองหยิบอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมันมัน เห็นมันก็รู้อยู่ว่าโหคุณซื้อของมายังไงเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมจะบ่น อ่ะอันนี้ถือว่าบอกกล่าวเล่าถึงให้ฟังว่าเฮ้ย มันหลอกกันไม่ได้หรอกคนที่เขาซื้อของซื้อผลไม้มาเนี่ยนะฮะ เขาเห็นของคุณมาซื้อ แตงโมมาลูกสับปะรดมาลูก ส้มโอมาลูกนู่นนั่นนี่มาลูกแล้วผมมีภาพอยู่นะ ผมก็ถ่ายเก็บไว้ดูแล้วก็แม่มันขัดใจจริงๆเลยจัดของอย่างนี้อย่าจัดเลยแม่จัดแล้วมันมาโกงกินข้าวบวงสรวงมันก็ไม่รวยเอ้า บ่นจนได้ผมนี่อ่ะขออนุญาตนะครับเปลี่ยนภาพดีกว่า นะครับ แต่เอิญไม่มันไม่ใช่งานของผมด้วยนะผมก็เลย ไม่งั้นถ้าเป็นงานของทีมงานเจริญพรผมว่าผมผมเขียนประจานแล้ว อ่ะ นี่ก็เป็นอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนึ่งวันสำคัญนะครับ นะครับเป็นวันเสาร์นะครับบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็เป็นงานพุทธภิเษกเหรียญรุ่นเงินไหลมามหาเศรษฐี นะครับก็ของคุณ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่สมานสมานเหลาทองนะฮะหรือสมานอปลวกแดงหรือสมานอำเภอปลวกแดงนะครับพี่สมานเรา นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่คุ้นเคยคุ้นเคยกันดีนะครับก็คงไม่มาบอกกล่าวเล่าว่าเอ้ย ผมไปล่วงละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานนะครับนี่เราขออนุญาตนะครับเจาะเวลาหาอดีตแล้วบอกกล่าวเล่าเรื่องราวที่ถึงกันนะครับ ให้เรานึกถึงกันว่าโอ้โหกว่าเราจัดสร้างวัตถุมงคลไว้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยกว่าจะสร้างชื่อเสียงให้หลวงปู่ได้มาแต่ละช็อตแต่ละช็อตเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยยากแสนสาหัสนะ นะครับ นะครับแล้วก็โอ้มันมีอะไรหลายอย่างเหมือนกับมีน้องมานั่งคุยกับผมเนี่ยนะครับเขาก็บ่นบ่นเปยเปยแทนผมอ่ะ เขาบ่นว่าอย่างนี้เลยบอกว่าไม่มีใครเห็นพี่เห็นความสำคัญของพี่ศิระเลย อ๋อผมบอกไม่ไรหรอกเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมมันก็ปิดทองหลังพระ ผมเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ทำบุญกับใครไม่ขึ้นเหมือนใต้ตกน้ำ อันนี้ผมเข้าใจตัวเอง นะครับทำทำดีให้ตายก็ไม่มีใครขอบคุณหรอกนะครับไม่มีใครเห็นความดีแถมยังด่าลับหลังกันทั้งต่อหน้าทั้งลับหลังโอ้ยโดนกันเละ อันนะฮะอันเนี้ย ผมกับพี่เดือนเนี่ยสนิทคุ้นเคยกันถึงขนาดนอนด้วยกัน ไม่ธรรมดานะนะครับกินข้าวด้วยกันกินข้าวก้นบาตรหลวงปู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ เออต้องบอกอย่างนี้เลยบางคนก็ไม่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 ทราบผมกับพี่เดือนเนี่ยต่างคนต่างนับถือน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ นะฮะเราก็เลยถือว่ามีความผูกพันในการในในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับ นะครับไปนั่งเฝ้าหลวงปู่เป็นเพื่อนหลวงปู่หลวงปู่ชอบดูมวยเราก็ไปดูมวยกับหลวงปู่แล้วก็คุยกันท่านก็ชอบ นะครับไม่เหงาในช่วงชีวิตตอนตอนช่วงนั้นก่อนที่หลวงปู่จะโด่งดัง นะครับจะมีคนห้อมล้อม แห่แหนกันอย่างมากมายนะฮะพวกเราลูกศิษย์เราก็ไม่ได้อวดตัวกันนะฮะว่าคนนั้นนะครับอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับท่านที่ปรากฏอยู่ในภาพนะฮะวันนี้เราก็ถือว่าเรามาให้อนุชนคนรุ่นหลังนะครับได้จดจำและบันทึกเหตุการณ์เรื่องราวนะครับต่างๆของ นะครับควบรวมกันไว้นะครับของพระเกจิคณาจารย์พุทธเฒ่าแห่งเมืองสระแก้วหลวงปู่บุดดาปัญญาธโลนะครับกับถือว่าเป็นลูกศิษย์ ที่คู่บุญนะครับคู่บุญของท่านนะครับก็คือพี่เดือนนะครับหรืออาจารย์ศรีหนุ่มหรือบัณฑิตสมศรีขอดทองนะครับก็ให้ได้ระลึกนึกถึงกันครับคนตายชื่อยังอยู่นะครับ นะครับพฤกษกพกาสรอีกกุญชรอันปลดปง โททงสนีคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวังวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา นะครับก็ถือว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่เศร้าโศกเสียใจนะ นะครับพี่ พี่วิเชียรเขายังไม่ได้เอารายละเอียดให้ผมมาเหมือนกันนะครับว่าท่านเสียวันไหนเผาวันไหนนะฮะ รายละเอียดเกิดเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็ ครอบครัวนะครับ เราก็เราก็ยังยังมีช็อตที่จะจะต้องทำการบันทึกเอาไว้นะครับอ่ะวันนี้ นะครับอันนี้เป็น นะครับ เหตุการณ์ที่เราบันทึกเอาไว้นะครับก็คือนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับเป็นการประกอบพิธีนะครับพุทธาภิเษก เหรียญ ยกช่อฟ้า นะครับเหรียญยกช่อฟ้า นะครับก็น่าจะจะทราบกันดีนะฮะเหรียญยกช่อฟ้านี่ก็คือเหรียญที่กรรมการวัดป่าใต้พัฒนารามจัดสร้างขึ้นนะครับหรือเหรียญรุ่นกรรมการนะฮะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญปั๊มรูปไข่รูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์ด้านหลังองค์ยันหนุมานแผงฤทธิ์หาเป็นดาวเป็นเดือน นะครับ แต่ แผงฤทธิ์ถึงขนาดไหนจนมีกระทั่งมีวลีข่าวเป็นคำกรด้วยนะ นะครับว่า แม่ผมก็จะจะเรื่องอ้าวไม่เอาไม่เอา นะครับเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่งานผมนะครับแต่ถือว่าเป็นงานที่ผมไปช่วยเฉยๆนะครับ อ่ะงั้นเราขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นะครับอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งบันทึก ภาพที่ผมได้ทำเอาไว้ให้นะครับก็คือ นะครับ นะครับ เหตุการณ์วันที่วันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดสร้างนะครับเป็นงานพุทธาภิเษก พระรูปหล่อนะครับพระรูปหล่อ นะครับหรือพระรูปเหมือนนะครับพิมพ์ ฐานภูเขาหรือพิมพ์ก้นถ้วยนะฮะ ถือว่าเป็นอีก วัตถุมงคลหนึ่งเนี่ยที่มีความสามารถที่มีความสวยงาม นะครับที่มีความสวยงาม นะครับถือว่าเป็นการบันทึก เรื่องราวอันทรงคุณค่านะก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ มียอดเต็มนะครับยอดเต็มแล้วก็เป็นการสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้นะฮะนี่ก็เป็นภาพพิธีที่ตอนหลวงปู่มาจุดเทียนชัยนะครับการประกอบพิธีบวงสรวงในช่วงเช้านะครับในวันนั้นนอกจากนะครับ นอก นอกจาก การนะฮะการเททองหล่อ นอกจากการพิธีปลุกเสกนะน่าจะมีพิธีการเททองหล่อวัตถุมงคลที่เป็นต้นแบบหลายๆอย่างแล้วก็ไม่ได้จัดสร้างก็มีนะเดี๋ยวผมจะไปสืบค้นให้นะครับอย่างเช่น พระพิมพ์พระพิมพ์สมเด็จหล่อโบราณหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ นะฮะเพราะว่าถือว่า ในทุกครั้งนะเราจัดงานวันที่สิบสองสิงหาคมเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยหกศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่งเนี่ยนะฮะก็มักจะมีทำต้นแบบ ทำอะไรไว้อย่างตอน ปีหกสิบนะครับเราก็ทำเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณ เหรียญหล่อที่ระลึกนะฮะก็เทเทนำเลิกในวันที่สิบสองสิงหาเหมือนกัน นะครับ นะครับ แล้วก็ เหตุการณ์ล่าสุดที่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็คือนะครับพี่เดือนผมได้ลงคลิปตัวนี้ไปแล้วก็คือการบวงสรวงหลายที่เราเว้นเว้นว่างกันหลายปีนะครับ นะครับ จากในครั้งที่เราทำตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็โดดมาเลย นะครับล่าสุดก็คือวันจันทร์ที่ห้า กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมได้ลงคลิปตัวนี้ไว้ให้ดูแล้วนะครับ ลองไปสืบค้นดูนะครับว่าผมลงคลิปนี้ให้ดูแล้วแล้วก็ผมก็ยังบอกกล่าวเล่าเรื่องของนะครับ พี่เดือนนะครับให้ได้ระลึกนึกถึงกัน นะครับว่าเราถือว่าเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์นะครับแล้วครั้งนั้นก็เลยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะเรื่องราวผ่านมาครึ่ง น่าจะครึ่งปีนะเดือนเก้านะครับเดือนเก้าก็เกือบจะครึ่งปี นะครับเดือนเก้าสามเดือนสี่เดือน นะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนห้าเดือนมกรานะครับ มีเรื่องกล่าวกันอย่างนี้นะครับมีเรื่องกล่าวกันอย่างนี้ผมต้องกราบเรียนขอ บอกชื่อนะครับบอกชื่อหรือเอ่ยนามนะฮะ พระครูปิยรัตน์ พระครูปิยรัตนานุกูลนะครับพระครู ปิยรัตนานุกูลนะครับหรือนะครับหรือพระอาจารย์กฤษฎาพร กันตวีโร บอกอย่างนี้ไม่มีใครรู้จักหรอกน้อยน้อยคนน้อยคนเพราะว่าเราไม่คุ้นเคย นะครับไม่คุ้นเคยในสมณศักดิ์ชั้นยศชั้นพระครูนะครับไม่คุ้นเคยในชื่อนะครับในฉายาเพราะโดยทั่วไปลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของวัดป่าใต้นะครับก็มักจะนิยมเรียกท่านว่า หลวงพี่ต่อนะครับหรือพระอาจารย์ต่อนะครับก็วัดมณีวงศ์ดงละคร จังหวัดนครนายกถือว่าเป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์แท้จริงเลยนะครับ นะฮะที่มีความเคารพนับถือหลวงปู่บุตรดามากท่านให้นิมิตมาว่าท่านเห็น นะครับมีลูกศิษย์สองคนเดินตามหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโรเนี่ยนะฮะเข้าไปในพระอุโบสถแล้วก็ปิดพระอุโบสถแล้วก็ไม่ได้ออกมานะครับนั่นก็คือนะครับ นั่นก็คือ พี่เดือน นะครับหนึ่งคนนะฮะก็ถือว่าติดตามไปรับใช้หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโรและนะครับแต่อีกหนึ่งท่านเนี่ยยังไม่รู้นะครับ นะครับไม่รู้ว่าเป็นใครนะเพราะว่า เห็นแต่ด้านหลังไม่เห็นด้านหน้านะครับเห็นแต่ด้านหลังลูกศิษย์เดินเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นนิมิตนะครับนิมิตที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกล่าวเล่าถึงกันนะครับก็ฝากเอาไว้ว่าลูกศิษย์ท่านใดจะเป็นผู้ที่ที่ได้ไปรับใช้ใกล้ชิดองค์หลวงปู่บุตรดาท่านหนึ่งนะฮะก็ ผมก็คงนะฮะถึงเวลานั้นก็ต้องกราบเรียนขออนุญาตนะฮะ นะครับ ผมก็คงจะต้องมาแสดงความอาลัยไว้เช่นนี้ นะครับ โอ้ผมกะว่าเราจะคุยกัน ไม่นานนะจริงๆนี่ กินเวลาไปเยอะแล้วนะฮะก็นะครับก็ นะครับต้องกราบขออภัยทุกๆท่านไว้นะที่นี้ด้วยนะฮะที่วันนี้เราใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ระลึกนึกถึงกัน นะครับก็ให้ได้บอกกล่าวเล่าถึงนะฮะบุคคลนะครับ ตัวตายแล้วชื่อยังอยู่นะครับให้ได้ระลึกนึกถึงกันนะฮะพอถึงวันวันหนึ่งเนี่ยฮะเราก็อาจจะได้ไปเจอเจอกันในสุคติภพภูมิ นะครับเพราะเราเคยได้ทำบุญกุศลร่วมกันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ จริงๆนะครับใกล้ชิด ติดขอบอาสนะที่นั่งที่นอนหลวงปู่เลยนะครับพอหลวงปู่ท่านสิ้นไปไม่นานนะครับ พี่เดือนก็ได้ติดตามไปอีกท่านหนึ่งนะแล้วท่านต่อไปจะเป็นใครนะครับก็ นะครับให้ได้ วางใจกันเอาไว้นะครับเพราะถึงที่สุดทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันนะครับเราก็ถือว่าถึงครั้งนี้เราได้ดูเป็นครู นะครับ ก็ต้องกราบเรียนขออนุญาตนะครับกราบเรียนขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้หยิบยกเรื่องราวอะไรขึ้นมานำเสนอก็ให้ได้ติดตามนะฮะเพราะว่าคอนเทนต์เราเยอะเราก็ต้องหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันนะครับในการที่จะหยิบยกเรื่องราวมานำเสนอนะครับ ผมก็อยากจะทำให้ได้ทุกวันทุกวันวันละคลิปสองคลิปนะฮะ แต่บางครั้งก็เป็นเรื่องความจำเป็นของสุขภาพหนึ่ง นะฮะความจำเป็นในการเรื่องเตรียมหาข้อมูล นะครับอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ความพร้อมนะครับความพร้อมในด้าน ต่างๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ